บอกไว้
สวัสดีจ้าพามาออกกำลังกายมื้อนี้
เห็นกับตาว่า
ฮูลาฮู
หญิงคนนี้เป็นคนจูงหมาตัวนี้เข้าบ้านเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเจ้าของแน่นอนนะครับเบื้องต้นเนี่ยไปฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่โรงพยาบาลกันเอาไว้ก่อนแล้ววันถัดมาหลังจากเกิดเหตุเนี่ยแวะกลับไปที่บ้านหลังเดิมพบว่า เจ้าของไม่อยู่บ้านเลยนะหมาก็ไม่เห็นด้วยบ้านถูกปิดไปย้อนกลับไปครั้งที่สองครั้งนี้พาสายตรวจไปด้วยเพื่อจะช่วยไกล่เกลี่ยก็ยังไม่เจอตัวเจ้าของ
สบายใจ
โอ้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 
หลบหน้ากันครับ
หมาไม่ใช่ว่าเจ้าของ
แล้วได้มาที่บ้านที่เกิดเหตุที่หมากัดไหมครับ
มาครับก็คือเพื่อจะเข้าไปไกล่เกลี่ยครับเอาสายตรวจเข้าไปไกล่เกลี่ยแต่ที่มาเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านไปก็ไม่เจอครับแต่ครับพี่ออกมาคุยกับผมดีๆดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหาไปกันผมอยากเอาพี่พี่ออกมาคุยกับผมเลย
น้องนิสานเขาบอกเลยว่าไม่อยากให้เรื่องบานปลายนะเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าไม่อยากให้มีการฟ้องร้องกันก็แค่ออกมาชดใช้ค่าเสียหายค่าอยู่ค่ายาค่าทำขวัญเล็กน้อยแต่หลบหน้าแบบนี้เนี่ยอ้าวเบื้องต้นก็ไปบอกตำรวจเอาไว้นะคะที่สภ.คลองหลวงน่าจะเป็นการลงบันทึกประจำวันแต่ถ้าสมมติยังหลบหน้ากันอยู่แบบนี้ไม่รับผิดชอบอาจจะมีการแจ้งความเอาผิดแล้วเอาเข้าจริงนะหลายข้อหาเลยนะเพราะว่าคุณเลี้ยงหมาแล้วคุณปล่อยหลุดออกมานอกบ้านแล้วมากัดคนอื่นนอกไม่มีสายจูงโอ้สารพัดเลยนะคะถ้าจะเอาผิดกันหลักฐานมีชัดเจนว่านี่เป็นเจ้าของหมาครับ
แล้วจี้จูงเข้าไปอย่างชัดเจนเลยอ่ะ แสดงว่าคนที่จูงเป็นร่างอวตารของ
ไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่
ไม่ได้แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้แบบนี้อย่างน้อยๆเนี่ยการที่มาเจรจา
ปุ๊บ